สวัสดี ยามเย็นๆครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว TRD ก็พบกันอีกแล้วเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับครูหมูครับ พบกันวันนี้นะครับเย็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก็อยู่กับเด็กๆไทยหลังอานครับ ครบสีครับ แดง สวาด ดำ และก็มีกลีบบัวมาตัวหนึ่งครับ ได้สามสิบสองวันครับ ตัวนี้ เกิดวันที่ยี่สิบ หก นะครับเกิดวันที่ยี่สิบหก มกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้กินอาหารแล้วนะครับ ก็นานๆจะให้เจอกับแม่ครับ เพื่อ จะทำการหย่านมนะครับช่วงนี้ อาบน้ำให้ครับ ตอนนี้รอให้แห้งแล้วก็จะเก็บเข้ากรงไปนะครับ อาบน้ำให้ นะครับเช็ดตัวให้พอมันหมาดครับเดี๋ยวจะเช็ดอีกรอบ นะครับ บางตัวหูตั้งแล้วนะครับอย่างสวาดเนี่ยสีสวาดตัวนี้ นะครับ หูตั้งแล้ว นะครับสีดำตัวนี้ก็ตั้งละข้างหนึ่ง นะครับ ถ่ายพยาธิไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงประมาณก่อนอาหารมื้อแรกนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก วันนะครับช่วงนั้นถ่ายพยาธิไป ท่านใดสนใจครับข้อมูลการติดต่อก็อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ ติดต่อทักทายกันเข้ามาได้ครับหรืออยากสอบถามปัญหา วิธีการการดูแลการเลี้ยง สุนัขไทยหลังอานนะครับก็โดยความยินดีครับ ส่วนมากจะเป็นตัวเมียนะครับที่ยังว่างนี่ตัวนี้สี สีแดงนะครับแดงฟางข้าวตัวนี้ก็ยังว่าง ตัวนี้สีดำครับเพศเมียก็ยังว่าง นะครับมีคนสนใจทักมาหลายคนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่ได้ไปนะครับก็ยังว่างตัวนี้ก็เป็นสีแดง นะครับ เพศเมีย ก็ยังว่าง ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับสีกลีบบัว กลีบบัวครับลูกแม่ดอลล่าร์ ก็ยังว่างนะครับ ตัวนี้สีสวาดนะครับเพศเมีย นะครับตัวนี้ก็ยังว่างเช่นกันนะครับ สีกลีบบัวกับสีสวาดเนี่ยเป็นลูกสีสวาดนะครับ เป็นลูกที่เกิดจากสวาดพ่อสวาดแม่สวาด ส่วนสีแดงกับดำนี่เป็นลูกที่เกิดจากแม่แดงนะครับ แม่แดงพ่อสวาดนะครับก็เลยได้ออกมาเป็นแดงกับดำครับ ช่วงนี้พาโวไวรัสนะครับโรคลำไส้ ในสุนัข นะครับกำลังระบาดนะครับดูแลลูกสุนัขดูแล สุนัขของท่านด้วยนะครับ สังเกตอาการก็คืออาการของสุนัขที่เป็น พาโวก็คือ จะมีอาการซึม นะครับ ซึม นะครับมีอ้วกขับถ่ายเหม็นเน่านะครับ อาหารไม่กินนะครับนั่นแหละอาการเบื้องต้นครับ การรักษาก็ ให้น้ำเกลือ นะครับ โดยทีมสัตวแพทย์ นะครับไม่ให้กินอาหารนะครับงดการให้อาหาร นะครับถ้าเป็นยาผีบอกรักษาแบบบ้านๆก็มีนะครับหลายท่านก็เคยลงไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การให้กิน ยาเขียวใบห่อ นะครับ ก็แล้วแต่ครับอย่างของผมก็มีเหมือนกัน นะครับ ก็เอาอยู่ครับก็รักษามาหลายข้อเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็นนะครับ พาโวไวรัสลำไส้เนี่ย เราบางทีเราเราไม่ได้ระมัดระวัง นะครับเราเผลอเลอ ก็ทำให้ สุนัขในคอกเราติดลำไส้เข้ามาได้ นะครับ เพราะว่าสุนัขเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านก็จริงครับ แต่ว่าเราเนี่ย เราเนี่ยออกจากบ้านทุกวัน นะครับแล้วก็ไปสัมผัสไปจับหมาไปจับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีพาโวไวรัสมา แล้วมา สัมผัสกับสุนัขในฟาร์มนะครับบางทีมันก็ติดโดยไม่รู้ตัว นะครับประมาณนี้ ก็ต้อง รักษากันไปนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับที่อุบลราชธานี เมื่อวานในหนาวนะครับ หนาวเลย นะครับ พอมาช่วงกลางคืนจนเย็นเมื่อวานเมื่อเย็นเมื่อวานนี้ นะครับร้อนครับวันนี้ก็ร้อน วันหนึ่งมีอยู่สองสามฤดูครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกท่านครับ อากาศแบบนี้นะครับสภาพอากาศแบบนี้ก็ทำให้ ร่างกายเราปรับสภาพไม่ไม่ทัน ครับสุ่มเสี่ยงต่อการเป็น โรคไข้หวัด นะครับยิ่งตอนนี้ไข้หวัดใหญ่นะครับระบาด แถวอีสานนี่เกือบทั่วทั่วทุกพื้นที่นะครับ อุบลก็ระบาดหนักเหมือนกันครับ นี่กลีบบัวตัวนี้ก็หูตั้งแล้วครับ หูตั้งแล้วเช่นกัน สองตัว หลังจากหลังจากกินอาหารมา สี่ห้าวัน นะครับความเต่งตึงก็เริ่มมีขึ้นนะครับในลูกสุนัขนะครับชุดนี้นะครับ ที่คอกใช้อาหารเม็ดล้วนนะครับไม่ได้ผสมอะไรทั้งสิ้น นะครับแต่ว่า ในช่วงนี้เขายังเคี้ยวอาหารเม็ดยังไม่ได้นะครับวิธีการก็คือต้มน้ำให้เดือดแล้วเอาอาหารไปแช่ นะครับให้มันยุ่ย แล้วปล่อยให้เย็นตัว นะครับแล้วก็ เอามาให้เขากินครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่ได้ผสมใดๆนะครับหลายๆฟาร์มจะมีผสมนมแพะผสมนม ต่างๆนะครับก็แล้วแต่ฟาร์มนะครับแต่ที่คอกแดนดอกบัวนี่คือ อาหารเม็ดล้วนๆครับ ไม่ได้ผสมใดๆครับ ไม่ได้หวงสูตรนะครับ Power Pack Puppy นะครับ Smart Heart Power Pack Puppy ประมาณนี้ก็จะกินอยู่ประมาณต่อมื้อนะครับให้กินเช้าเย็น ให้กินเช้าเย็นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ครึ่ง หมาหมาหกตัวนี้ประมาณ ครึ่งถ้วยก๋วยเตี๋ยว นะครับต่อมื้อ เช้าเย็นครับ ก็จะเริ่มกินเยอะขึ้นเยอะขึ้นตามการเติบโตครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับคอกด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ